สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง NortrolGamer และมาอยู่ในรายการที่ใกล้ตาย แล้วก็ วันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการปรับการ์ดจอสำหรับ PUBG Lite ให้มันแรงขึ้น โอเคครั้งที่แล้วผมเป็นคนปรับ ผมสอนปรับเรื่องในเรื่องของทำให้ PUBG เนี่ยมันไปอยู่ในนั้น แล้วก็ทำให้มันลื่นขึ้นประมาณพอสมควรเนาะแต่ครั้งนี้นะผมจะทำให้มันลื่นแบบเพิ่ม FPS มานิดนึงนะฮะ เพิ่ม FPS มา 10 หรือ 20 อะไรประมาณนี้เนาะหรือ 30 เลยอะ30 ก็เวอร์เกินเนาะ วิธีการทำนะฮะ ก็คลิกขวาในหน้าเดสก์ท็อปของท่านผู้ชมเนี่ย ตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บ ก็ไปที่ NVIDIA Control Panel พอได้หน้านี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนแรกท่านผู้ชมจะอยู่ในหน้านี้เนาะ แบบนี้ผมก็สอนไปแล้วนะ แต่ผมอยากให้ภาพสวยก็เลยกดตรงนี้พอ แต่ถ้าใครอยากไปดูคลิปเก่าผมนะ ไปขุดดูได้นะฮะ แล้วก็ตอนแรกจะมาอยู่ในหน้านี้ใช่ไหม ก็ไปที่ Program Setting วันนี้อาจจะไปเร็วหน่อยนะ ก็เสร็จปุ๊บก็เลือกเป็น PUBG Lite 64 บิต เสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมนะฮะ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือด้านล่าง ปรับตามผมนะฮะ VSync ปิดเป็น off นะฮะ อาจจะปรับตามผมอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเลย ถึง High นะฮะ เสร็จแล้วก็ ถึงคำว่า Auto Select นะ เอ้ย ก็ไม่รู้แหละ โอเคนะ ถ้าใครไม่ทันก็ stop ก่อนนะฮะ ผมจะเป็น off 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 สังเกตตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วก็อย่างนี้นะ โอเคแค่นี้นะฮะ แล้วก็ เนี่ย ถ้าผมปิด off ก็คือมันจะเป็นสำหรับค่า NVIDIA ก็คือถ้ากด off ปุ๊บแบบมันจะเป็นของค่าของตัวโปรแกรมนี้เลย ทำให้แบบ เนาะ มันจะได้ smooth ขึ้นนะฮะ กด apply ไป apply สิ อ๋อ โอเค โอเค เสร็จแล้วก็ลอง restart เครื่องนะฮะ ไปที่ power แล้วก็ restart เลย แต่ผมจะยังไม่ restart นะ เพราะว่าผมกลัวโปรแกรมที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยมันจะพังทลายนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องและคลิปผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ